หลบหลบก็มางี้หน่อยนึง
แล้วเราเห็น
นี่บรรยากาศ
ถ่ายคนเดียวเลยสิ
นี่นะ นี่
ไม่ใช่กล้องตัวเองกันมั่งวะ
บรรยากาศที่เขื่อนนะครับ กลางเขื่อนเลยนะครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่น้ำนะ
ครับ
ถ่ายแม่ตรงนี้ดีกว่า แม่ขึ้นไปนั่ง
เขายืนตั้งท่าไว้แล้วนั่น
พี่แม่บอกใครจะเข้า
เห็นกัน
เอามาตรงนี้หนูมานี่
เขื่อนป่าสักนะครับ
เขาบอกพี่น้อง วิวอย่างสวยถ่ายตูดรถ